เจ้าภาพค่ะเจ้าภาพน่ารักมากใจดีมากเลี้ยงอาหารค่ะเลี้ยงดูปูเสือ มีไอศกรีมด้วยไอศกรีมกะทิอร่อยมาก ตักกันจนหมดแล้วค่ะขนมจีนแกงเขียวหวาน ข้าวด้วย
ทิ้งเพื่อนแล้ว
อืม มีซุปด้วย
รักหลานรัก
นี่ช่างภาพเขาคุยกัน ช่างภาพเขาคุยกัน
ไม่ คุยเรื่องโปรเจกต์จบ
ไม่ได้คุยเรื่องรถหรอไอ้เรื่องกล้องเหรอคะ โอเค
เขาได้อยู่
ซ้ายซ้าย ซ้าย
เดี๋ยวหกล้ม
ประจำเลย อันนี้เจ้าภาพนะคะแม่อะไรคะขอโทษค่ะ
สิริควรชมค่ะ
โอ้
แม่สิริ
โอ้ใจดีมากเลยค่ะเลี้ยงดูปูเสืออิ่มหนำสำราญ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ถ้าอะไรบกพร่องขออภัยด้วยนะคะ
ไม่มีเลยค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะติดตามคลิปอยู่
โอเคค่ะ น่ารักมาก
ค่ะขอบ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะสำหรับเจ้าภาพใหญ่ที่ใจดีคุณแม่สิริควรชมนะครับวันนี้ถือว่าเป็นการครบรอบในการจากไปครบรอบ1 ปีของแม่ฉลวยควรชมนะครับวันนี้ทำให้พวกเรานะครับได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตของไรอัลกาจบัณฑิตนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไหร่จะโชคดีนะครับทุกคนมีความฝันเช่นเดียวกันกับนักร้องสาวคนนี้ครับนักร้องบ้านนอก เก๋ เกษราสอนสุพรรณครับ แม่อีกนิดเดียวก็จบเพลง
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยาหมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยวันเมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุง ใจก็มุ่งแต่อยากดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็ จะทนทน ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่า กับ FC ของน้องไรอันตรงนี้แล้วกันค่ะ นักร้องบ้านนอกค่ะ ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ฉันสู้ไปเป็นนักร้องให้เขาลงมันเจ็บในสวงไม่ หา ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไปทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา จะอยากจะจนถึงอดจะทนเป็น นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับเอาได้กันไปกับนักร้องหนุ่มจากกาญจนบุรีครับปัดน้องเสือศรสุพรรณ กับงานเพลงที่มีชื่อ
มา ดวงใจ เหมือนใครมาที่สู เดือนยังอยู่คู่ฟ้า อีกนานแต่ความรักนั้น นับวันยิ่งน่าเป็นห่วง ลมจ้า บอกคนหลอกลวง ว่า ข้าทวงสัญญา มา สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ
หัวใจแทบหลุดจากเรือ หากสาวเจ้านั้นจุนเจือ ลูกทัพเรือหากได้ บ่นางดอกประดู
โอ้โหตะเบ๊ะด้วยนะ
บานแล้วตามแนวชายโข
น่ารักที่สุด
ขอเพียงนิ่มน้องอนง ลูกแม่โค อย่าคิดชัง นอปค ต่อชดอถึงเขาไกลห่าง นอปค มาขอเคียงข้าง รับรักสักครั้งคนดี สาวอีสานเจ้าแสนซื่อ สมคำที่เขาเล่าลือ งานหรือก็ ขยันอย่างนี้ แม่ที่มีแต่ใจ หาจริงไหม คนดี จะมาโปรดรักพี่
มาแล้ว โอ้โหตะเบะด้วย โอ้โห
รักพี่ หนุ่มนปค ลุงนี่ไม่น่าแต่งชุดนี้ตะเบะยากเหลือเกิน ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับมาครับมาครับ ขอบคุณครับมาครับ สาวอีสานเจ้า แสนซื่อ สมคำที่เขาเล่าลือ งานหรือก็ ขยันอย่างนี้ ที่มีแต่ใจ จริงไหม คนดี จะมาปลูกรักที่นี่ รักหักพี่ หนุ่ม นอพอ
ไม่เป็นการรบกวนแม่ๆจนเกินไป รอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆให้กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษลุ่มแม่น้ำโขง สวัสดีจ้าแม่จ๋าใหญ่วาเลนไทน์มาแล้วจ้า
ไม่มั่นใจอยู่คนเดียวเลย
ทำไมอ่ะ
ต้องทอนไหมครับแม่
เราต้องทอน คำเดียวคือทอนเท่าไหร่เท่านั้นแหละ
ทอนเท่าไหร่นะ
1,000แม่ให้100 ทอน 1,000 100
แม่ ให้ผมมาเท่าไหร่นะ และทอนเท่าไหร่
โอ้โห
แม่ไปนั่งโต๊ะไป
ไม่เป็นไรแม่นี่ได้
ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
คอมแบทสวย
คอมแบทสวยอันนี้ที่บ้านเรียกคอมแบทเหรอครับแม่
ขอบคุณมากครับ
ที่บ้านผมเรียกว่ารองเท้าบูทนะแม่นะ
ใช่ ตำรวจมั่นทหารไว้
ตำรวจขอบคุณครับโอ้โห ตะเบะทีกูตกใจทั้งบ้านเลยต้องยืดอกด้วยอึ๊บด้วย
นี่ แหละการเป็นทหาร
แม่จ๋าลุกขึ้น
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม วันมา มาตามดูเพื่อนกันด้วย
เมีย ที่มันตลอดตลอดไปถึงลำไส้ ใจชอบแข็งแรงอย่างไร ขอให้หัวใจอ่อนแออ่อนแอ เพียงที่ฟังกันแม้ว่าฉันยอดก็ต้องรักเราแน่ เจ็บใจจริงผู้หญิงไม่แล ใจแท้แท้ยกข้อด้วย
ที่มากันถึงบอกให้กอดแล้วก็ต้องเสียเงินมั่ง หมดกระเป๋ารักเรารุงรังก็ส่งต่อตั้งสนุกกันภายใน ที่มา
เพียง
เสีย
เพียง ที่น่ารักจริงน้องสาว เห็นเจ้าแล้วพี่ก็อ่อน ทำหน้าที่แม่ตาสงสารที่มอเตอร์ไซค์ดูวิไลเหลือเกินเล่นเอาพี่มองเพลินจนวิ่งฝ่าไฟแดง พี่เจอแล้วพี่ก็ยังงวยงง บอกตรงๆว่าพี่อยากขอร้อง หากพี่ผิดวันไหน โปรดอภัยให้พี่บ้างเถิดน้องจะจากรักเราแม่คุณควรตรอง
ถ้าหิวกินกากหมูสอนสุพรรณไปก่อนนะ ตอนนี้ไม่ต้องห่วงอาหารคุณแม่เตรียมไว้ให้เยอะแยะเลยนะคะเมื่อกี้แอบใส่ถุงกลับบ้านแล้ว
หงนกกาต่างก็บินทลาขโมยรักมองดูสัตว์นี้ที่พูดสีและช่างสุดใจจัง รักเรามาจางเหลือแต่ความหวังเรา แล้วไปอีกด้วยปอตอเขียนด้วยรถติดล้อป่าป่าบอกก็เพราะไม่เมีย อีกสักสองงานเพลงครับ เหลือไหม ทางโน้นเอาเฮเฮ ทุกคนเอาเฮเฮ เสร็จจากงานนะเมื่อเวลาเย็นๆบอกคุยแล้วพาจะคุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามกันนะ เที่ยวเมืองเรื่องรองละทางคนสีทองมองสบายชุ่มชอบตั้งเรือเอ็นไทยหกจอเสียงของไทยสีซองฟังเป็นเพลงตลก มันไม่ใจปองอะไรนวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขสันต์ทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เอาเฮเฮ ฮาฮา จากงานหาต้องเวลาเย็นเย็นปากบานต้องเป็นหงเหินเท้าเอาทุกวันแม่คุณหัวก็ยังมัวลืมบานสวย นานนานสักทีถึงบ้านจริงๆนะ เจ้าช่อชวนชม หน้าดมและชื่นชมแก้ม พี่อยากจะชิมรอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอ จะรักจะหลงหรือก็คงจะเกอจะฝันจะหวังเดี๋ยวจะผ่านละเมอรอไร กันบำเลอ จนซื่อจนเซ่อเธอหรือจะมอง
สวัสดีวัยรุ่นด้านหลังด้วยนะฮะ
รุ่นไหนรุ่นไหน
รุ่นพี่นี่แหละ ไปกันอีกสักสองผลงานเพลงแล้วกันครับช่วงนี้สามชาติของเราศรสุพรรณโชว์จ้า
แม่ยกต่อจากอีกสองเพลงจ้ะแม่แม่บอกไปสองเพลงไหนแล้ว งานปักเลย จากอีสาน จากกันคงลุย ให้เราอยู่บ้านเดิมที่เกิดได้บ่อยมาจากนอนกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก็ยังกอดน้องฉันอาวรณ์อะไร อายุไกลละหัวใจไม่ห่าง อายุไกลละหัวใจไม่ห่างสะท้อนเลยกองฟางสะท้อนกองฟางนอนร้องไห้ เมื่อกู กำลังใจ บ่ได้ไม่วัน อยู่ป่านาป่าดอง
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
อย่าคงแลบ่ได้แกล้งที่พายอย่าคงจำเสียงชัดเจนผู้เก่าขอบคุณค่ะบอกเคยเปลี่ยนใจหัวใจฉันคงแน่นเหนียวไม่ยอมอายุคงมาหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงละหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวโลกข้าวเหนียวเที่ยวเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่เป็นจะร้องของผู้สาวก็ได้เอง เมื่อคงเป็นคน บอกคนลวงคนมันลวงไหล อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมื่อกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันคงหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกรา ไม่มีใจใดจะหวังจะหยุดมัน ไม่มีใจใดจะหวังจะหยุดมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจาทุ่งลุยลายขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะจ๊ะแม่จ๋า
ขออนุญาต
อีกสักครู่หนึ่งนะคะได้พบกับน้องแน่นอนนะคะตอนนี้น้องก็มาถึงแล้ว
ขอบคุณค่ะ น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
เอวมา ไอ้ส้มไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยเอวบางทางไว้รักฟังนะจากรายการเปิดเพลง
เอวเอว
จะร้องของผู้สาวมาได้เอง
ไม่เป็นจะร้องของผู้สาวก็ได้เด้
กล่อมกัน
เบื่อเมื่อคงเป็นคนอันละเบื่อคนลวงคนมันลวงหลายใจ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 อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมื่อทุ่งเมืองฟ้าน้ำตาฉันคงหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกราวไม่มีใจใดจะหวังใจหยุดมัน ไม่มีใจใดจะหวังใจ